เจนเน่ดีท็อกไม่เพียงช่วยปรับสมดุลในลำไส้ แต่ยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยกำจัดพิษจากตับ และเสริมด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และช่วยฟื้นฟูผิวพรรณ เป็นดีท็อกที่ตอบโจทย์นักดื่มหรือผู้ที่ชอบปาร์ตี้เป็นประจำ รวมถึงนักธุรกิจและพนักงานออฟฟิศที่ต้องออกไปพบปะสังสรรค์กับกลุ่มลูกค้า แอลกอฮอล์เมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วล้วนก่อให้เกิดพิษต่อตับครับ รวมถึงควันบุหรี่จากการที่เราสูบเอง หรือได้รับจากสิ่งแวดล้อมรอบตัว ล้วนก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระที่ทำร้ายร่างกายเช่นกันครับ เจนเน่ดีท็อกเหมาะสำหรับพฤติกรรมที่มีความเสี่ยง เช่น ผู้ที่สูบบุหรี่หรือดื่มสุราเป็นประจำ และผู้ที่รับประทานอาหารไม่ถูกหลักอนามัย เช่นอาหารรสจัด ปิ้ง ย่าง ทอด ยังเหมาะสำหรับนักธุรกิจหรือผู้บริหารที่มีความเครียด นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และมีสารพิษค้างสะสม อันเป็นสาเหตุให้ตับทำงานหนัก นำไปสู่การเกิดโรคและภาวะต่างๆ เช่น ตับอักเสบ ตับแข็ง ฝีในตับ โรคเบาหวาน ครับ